บทวิเคราะห์ ค่าเงินบาทแข็งค่า และทิศทางดอกเบี้ยขาลง โอกาสและความท้าทายของเศรษฐกิจและตลาดหุ้นไทย ค่าเงินบาทที่แข็งค่าต่อเนื่องในปี 2567 เป็นประเด็นที่ได้รับความสนใจอย่างมาก ในแวดวงการเงินและการลงทุน โดยเฉพาะในตลาดหุ้นไทย ซึ่งค่าเงินที่แข็งค่ามีผลกระทบโดยตรงต่อหลายภาคอุตสาหกรรม รวมถึงนักลงทุนที่ต้องติดตามสภาวะทางเศรษฐกิจทั้งในและต่างประเทศอย่างใกล้ชิด แนวโน้มการแข็งค่าของเงินบาท บทวิเคราะห์จากบริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัส ระบุว่าเงินบาทมีโอกาสแข็งค่าต่อเนื่องในช่วงปลายปี 2567 ซึ่งสาเหตุหลักมาจากทิศทางดอกเบี้ยขาลงของโลก โดยธนาคารกลางสหรัฐ FED อาจปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงสูงถึง 1% ภายในปีนี้เพื่อตอบสนองต่อนโยบายการเงินที่เน้นการควบคุมเงินเฟ้อ ซึ่งคาดว่าจะอยู่ภายใต้การควบคุมได้แล้วค่าเงินดอลลาร์สหรัฐจึงอ่อนค่าลงโดยเงินดอลลาร์ที่อ่อนค่าถูกกดดันจากหลายปัจจัยเช่นการดำเนินนโยบายดอกเบี้ยของธนาคารกลางยุโรป ECB และธนาคารกลางอังกฤษ BOE ที่ปรับขึ้นดอกเบี้ยน้อยกว่าสหรัฐ รวมถึงธนาคารกลางญี่ปุ่น BOJ ที่อาจขึ้นดอกเบี้ย หากเศรษฐกิจญี่ปุ่นและเงินเฟ้อเป็นไปตามคาดนโยบายเหล่านี้ส่งผลให้สกุลเงินของยุโรปญี่ปุ่นและอังกฤษแข็งค่าขึ้น ซึ่งเมื่อค่าเงินเหล่านี้แข็งขึ้นจะยิ่งกดดันค่าเงินดอลลาร์ให้ลดลงต่อไป เงินบาทที่แข็งค่ายังสะท้อนถึงความเชื่อมั่นจากนักลงทุนต่างชาติ ที่มองว่าตลาดการเงินไทย มีเสถียรภาพและมีโอกาสการเติบโตโดยอัตราผลตอบแทนพันธบัตรระยะยาวของสหรัฐ บอนด์ยิลด์ 10 ปี ที่ลดลงจะทำให้ผลต่างระหว่างพันธบัตรไทยและสหรัฐแคบลง ซึ่งช่วยดึงดูดเม็ดเงินลงทุนจากต่างชาติไหลเข้าตลาดการเงินไทยมากขึ้น ผลกระทบต่ออุตสาหกรรมในตลาดหุ้นไทย ค่าเงินบาทที่แข็งค่าส่งผลกระทบในสองทางที่ชัดเจน ด้านบวกสำหรับกลุ่มธุรกิจที่พึ่งพาการนำเข้าและด้านลบสำหรับกลุ่มที่พึ่งพาการส่งออกและการท่องเที่ยว อุตสาหกรรมที่ได้ประโยชน์ 1. อุตสาหกรรมที่ต้องนำเข้าสินค้าและวัตถุดิบเช่นอุตสาหกรรมยานยนต์และเทคโนโลยีต้นทุนการนำเข้าจะลดลงเมื่อต้องจ่ายเป็นเงินสกุลต่างประเทศทำให้กำไรเพิ่มขึ้น 2. อุตสาหกรรมพลังงานและเคมีภัณฑ์ที่ต้องนำเข้าน้ำมันดิบและวัตถุดิบเคมีภัณฑ์ค่าเงินบาทแข็งจะช่วยลดต้นทุนและเพิ่มความสามารถในการแข่งขันในตลาดโลก 3. ธุรกิจสายการบินและการท่องเที่ยวแม้ว่าจะได้รับผลกระทบจากนักท่องเที่ยวต่างชาติที่ลดลงแต่ธุรกิจเหล่านี้จะได้ประโยชน์จากนักท่องเที่ยวไทยที่อาจเดินทางออกนอกประเทศมากขึ้นเพราะค่าใช้จ่ายถูกกลงอ อุตสาหกรรมที่ได้รับผลกระทบ 1. ภาคการส่งออกค่าเงินบาทที่แข็งค่าเร็วเกินไปจะทำให้สินค้าส่งออกของไทยแพงขึ้นเมื่อเทียบกับสินค้าจากประเทศคู่แข่ง ซึ่งอาจทำให้ยอดขายลดลงภาคการส่งออกจึงต้องเผชิญกับความท้าทายที่มากขึ้น 2. อุตสาหกรรมท่องเที่ยวแม้ว่าการท่องเที่ยวในประเทศอาจเพิ่มขึ้นจากค่าเงินที่แข็งแต่จำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติอาจลดลงเนื่องจากค่าใช้จ่ายในการเดินทางมายังประเทศไทยสูงขึ้น นโยบายดอกเบี้ยของธนาคารแห่งประเทศไทย กนง.
ธนาคารแห่งประเทศไทย กนง.มีแนวโน้มที่จะปรับลดดอกเบี้ยอย่างน้อยหนึ่งครั้งในปี 2567 เพื่อลดแรงกดดัน จากการแข็งค่าของเงินบาท การประชุมที่เหลือในปีนี้ เดือนตุลาคม และธันวาคม อาจเป็นโอกาสที่กนง.จะปรับลดดอกเบี้ยลง 0.25% เพื่อลดผลกระทบที่เกิดขึ้น โดยเฉพาะผลกระทบต่อภาคส่งออก และการท่องเที่ยวนอกจากนี้ค่าเงินบาทที่แข็งค่ากว่า 10.3% ตั้งแต่ต้นไตรมาสถือเป็นการแข็งค่าที่เร็วที่สุดในรอบ 25 ปี โอกาสและความเสี่ยงในตลาดการเงินไทย การแข็งค่าของเงินบาทเป็นทั้งโอกาสและความเสี่ยงขึ้นอยู่กับมุมมอง และกลยุทธ์การลงทุนนักลงทุนอาจหันไปลงทุนในกลุ่มหุ้น ที่ได้รับประโยชน์จากการนำเข้าและค่าเงินที่แข็งค่าขึ้น เช่นกลุ่มพลังงานเทคโนโลยี และยานยนต์ ขณะเดียวกันการติดตามการเคลื่อนไหวของดอกเบี้ย และนโยบายการเงินจากต่างประเทศ เช่นการปรับลดดอกเบี้ยของ FED และการดำเนินนโยบายการเงิน ของ BOJ และ ECB เป็นสิ่งที่ควรให้ความสำคัญในการตัดสินใจลงทุน สุดท้ายแล้วนักลงทุนจะต้องมีการปรับตัวและมองหาโอกาสใหม่ๆ ในการลงทุนภายใต้สภาวะเศรษฐกิจที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วหากสามารถปรับกลยุทธ์ได้อย่างเหมาะสมการแข็งค่าของเงินบาท อาจกลายเป็นโอกาสที่ช่วยให้สร้างผลตอบแทนในตลาดหุ้นไทยได้อย่างมั่นคง คำถามเพื่อการพิจารณา คุณมองว่าอุตสาหกรรมใดในตลาดหุ้นไทย จะได้รับผลกระทบมากที่สุด จากการแข็งค่าของเงินบาท และการปรับลดดอกเบี้ยของกนง.ในอนาคตจะช่วยเสถียรภาพค่าเงินและเศรษฐกิจไทยได้อย่างไร